สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูสมพงษ์เพ็งจันทร์นะครับ วิชาศิลปะ ทีนี้วันนี้ เรื่องที่จะพูดคุยกับวันวันนี้ก็คือ วาดทุกสิ่งใกล้ตัวนะครับ นักเรียนมาดูตัวชี้วัดก่อนนะครับอันดับแรก หนึ่ง บรรยายรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในงานทัศนศิลป์ สอง วาดภาพระบายสี สิ่งของรอบตัว สาม ระบุสิ่งที่ชื่นชมและควรปรับปรุง ในงานทัศนศิลป์ของตนเองนะครับ เอานักเรียนเห็นภาพในจอหรือเปล่านะครับ เช่นมีรูป มีรูปสี่เหลี่ยมมีรูปวงกลมมีเส้นตรงมีเส้นคลื่น นักเรียนคิดว่า มันน่าจะ จินตนาการเป็นรูปภาพอะไรได้บ้างนะครับนักเรียนลองคิดดูนะ ต่อไป มาดูข้อที่หนึ่งรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ นะก็แบ่งออกเป็นสอง สองประเภทนะครับก็คือรูปร่าง กับรูปทรงนะครับรูปร่างก็คือภาพสองมิติลายเส้นนั่นเองนะครับ ส่วนภาพ อันที่สองก็คือรูปทรงก็เราจะเห็นความกว้างความยาวความหนาความลึกนะครับอันนี้เราเรียกว่ารูปทรง อันที่สองอ่ามาดูตัวอย่างนี้ก่อนเออ ตัวอย่างรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เช่นดาวทะเลแมวผีเสื้อนกฮูกกบอะไรเหล่านี้นะครับเราเรียกว่าเป็นรูป ร่างรูปทรงในธรรมชาตินะครับ หรือ ต่อไปการสังเกตรูปร่างรูปทรง ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะช่วยให้สามารถนำมาถ่ายทอดผลงานศิลปะได้ยิ่งขึ้นนะครับเหมือนภาพนี้ที่คุณครูนำให้ดูเนี่ยก็เป็นภาพดอกไม้ โดยการนำรูปร่างกลม มีกลีบปลายแหลมใบคล้ายรูปสามเหลี่ยมให้นักเรียนดูนะครับเพื่อสังเกตว่าอันไหนบ้างที่เป็นรูปร่าง อันไหนบ้างที่เป็นรูปทรงนะครับ ต่อไป ตัวอย่างรูปร่างรูปทรงในงานทัศนศิลป์ เหมือนภาพนี้นะครับ ดวงอาทิตย์เขาก็จะนำรูปร่างรูป รูปร่างกลมมาใช้แทนดวงอาทิตย์นะครับ หลังคาก็รูปร่างสี่เหลี่ยมรูปร่างสามเหลี่ยม หรือเมฆก็จะเป็นรูปร่างอิสระ ส่วนน้ำทะเลราบเรียบเป็นเส้นตรง ถ้าหากว่าเราต้องการให้มีคลื่น เราก็สามารถเพิ่มเป็นเส้นโค้ง ต่อเนื่องนะครับ ทำเป็นระลอกเล็กๆได้นะครับ ส่วนข้อที่สองสิ่งของรอบตัวนะครับ สิ่งของรอบตัวของเราเราก็สามารถที่จะนำมาวาดภาพได้นะครับ นำมาเป็นแบบอย่างในการ วาดภาพเช่น พวกขวดน้ำแก้วน้ำ สมุดดินสอโต๊ะเก้าอี้อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับเราก็ สามารถที่จะนำมาเป็นแบบได้นะครับ นะต่อไป อันที่สาม การวาดภาพระบายสี สิ่งของรอบตัวนะครับ ที่คุณครูนำให้นักเรียนดูนี้ก็คือ สิ่งของของใช้นะครับ ขั้นตอนในการวาดนะครับเอานักเรียนดูนะครับภาพที่หนึ่งเขาบอกว่าวาดเขาโครงร่างของแก้วน้ำและแปรงสีฟัน นะครับโครงร่าง โดยการลากเส้นเบาๆเราเรียกว่าโครงร่างเมื่อได้เป็นที่ต้องการแล้วจึงจะลงรายละเอียดมาในข้อที่สองนะครับ เมื่อ เสร็จสมบูรณ์ เราก็ ระบายสีภาพด้วยสีเทียนนะครับ อันนี้คือขั้นตอนในการวาดภาพง่ายๆนะครับ ดินสอก็เช่นกันนะครับจะข้ามไป ทีนี้ อันที่สี่ สิ่งที่ชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานวาดภาพของตนเองนะครับ ในการสร้างสรรค์ผลงานวาดภาพแต่ละชิ้นเนี่ยเราย่อมมีสิ่งที่ เจ้าของผลงานก็ชื่นชมอยู่ในใจเหมือนเราเป็นเจ้าของเราก็ชื่นชมอยู่ในใจ อาจจะสวยจะดีจะเด่นยังไงเราก็ต้องชื่นชมของเรานะครับเช่น การถ่ายทอดสิ่งมองเห็น ได้ตรงกับความต้องการหรือใช้สีในภาพวาดได้อย่างสวยงามนะครับแต่ถ้าหากว่า เรารู้สึกว่า ยังสร้างผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ต้องการเนี่ยนักเรียนก็ควรที่จะปรับปรุงแก้ไขในจุดนั้นๆนะครับโดย การหมั่นฝึกฝนนะครับแล้วก็ใช้ความตั้งใจความพยายามนะครับในการวาดให้มากขึ้น และก็จะทำให้เราพัฒนาฝีมือ การวาดภาพได้อย่างรวดเร็วได้นะครับและผลงานของเราก็เป็นที่น่าชื่นชมพอใจนะครับ ทีนี้ อันสุดท้ายก็คือ นะการวาดภาพระบายสีสิ่งของรอบตัวนะครับ นะการระบายสีภาพสิ่งของรอบตัว นะเป็นงานมอบหมายให้นักเรียนนะครับภาระงานให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพ สิ่งของใกล้ตัว นะครับมาคนละ คนละ ห้าชนิดนะครับ วาดเสร็จ นักเรียนก็ระบายสีให้สวยงามไม่ว่าจะ ด้วยสีเทียนหรือสีไม้ หรือสีโปสเตอร์แต่ น่าจะเป็นใช้สีไม้จะดีกว่านะครับเพราะสะดวกกว่าแล้วก็ ระบายสีได้ง่ายกว่าไม่เลอะด้วยนะครับ เป็นภาระงานของนักเรียนนะครับอ่าทีนี้คติ นะก็คือ ในการวาดภาพนะครับในการวาดภาพก็เป็นการฝึก สมาธินะครับช่วยในการฝึกสมาธิให้เราเป็นคนมีสมาธิ ในการทำงานนะครับทำงานอะไรก็ได้ นะงานประดิษฐ์ไม่ว่าจะเรียนหนังสืออ่านหนังสือ งานประดิษฐ์งานการต่างๆนะครับแม้แต่กระทั่งการวาดภาพเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่มีสมาธิ นะเราไม่มีสมาธิงานเหล่านั้นก็จะ ไม่สำเร็จหรือจะสำเร็จก็ได้ไม่ดีนะครับอันนี้นักเรียนจำไว้ขึ้นใจเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีสมาธิเมื่อไหร่ตั้งใจกับงานเหล่านั้น งานของเราก็จะออกมาได้สมบูรณ์แบบนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้กับนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้วิชาศิลปะ ก็ขอจบ